เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอสัมภาษณ์ครับทำไมพี่แต่งตัวอย่างนี้ครับเฮ้ยขอสัมภาษณ์ครับทำไมเขาแต่งตัวอย่างนี้ครับมีลิงอยู่ข้างบนด้วยขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับ ขอสัมภาษณ์ครับ ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับไม่ให้ครับขอสัมภาษณ์ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับให้ไม่เลยครับให้ไม่เลยครับขโมยรถเลยครับ ขอครับขอเถอะครับสัมภาษณ์วันหนึ่งเถอะครับขอเถอะครับขอร้องครับขอร้องครับจะได้มีคอนเทนต์ใน YouTube นะครับก็ ขอร้องครับสัมภาษณ์กับผมนะครับ แต่งตัวอย่างนี้ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ ทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยคุณขอสัมภาษณ์หน่อยถ่ายถ่ายถ่าย อย่าไปเป็นปกคลิปอย่าไปเป็นปกคลิปเลยเนี่ย ขอเป็นปกคลิปหน่อยขอเป็นปกคลิปหน่อยขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์เป็นปกคลิป ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
อย่าเพิ่งขอแต่งตัวอีกแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับทำไมคุณแต่งตัวอย่างนี้ครับ
ขอร้องเถอะครับ
ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับ ขอสัมภาษณ์ครับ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  ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งหนี อย่าพึ่งหนีครับไม่ครับไม่ครับตอบพวกเราหน่อยครับ เฮ้ยตอบหน่อย ไม่เอาไป เนี่ยไม่ตอบหน่อยว่าประวัติเป็นไง
ดีมากครับ
ตอบหน่อยไม่งั้น ตอบหน่อยไม่งั้น เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเขา reset เรา reset ตามเลย เราต้องไปสัมภาษณ์ให้ได้ถ้าวันนี้ไม่ได้ข้อมูลพวกเราจะไม่กลับบ้าน ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับ อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วอยู่นี่ พี่ครับมานี่หน่อยขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ครับ ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์ครับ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  ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์
อยู่ระหว่างส่งอาหาร
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์ครับ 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 คลิปนี้ใครอยากให้ทำ funny moment กด like กด share กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย